อ่ะเอาสิ <laughs> เอาล่ะเจ้าเด็กเมื่อวานซืน เราแม่ชีสุวรรณคีรี อยู่ที่นี่มานาน ไม่เคยมีเด็กคนไหน ที่ทำกิริยาและมารยาทแบบนี้ต่อหน้าเรา เราจะไม่ถือโทษโกรธท่าน ไปเถิด เราจะปล่อยเจ้าไป รีบออกไปจากที่นี่ซะ
นี่คิดว่าหนูกลัวหรือยังไง ฮะ จะบอกไว้ให้นะบนโลกใบนี้หนูไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นแหละจำไว้ด้วยเพราะหนูมีของวิเศษมากมายหนูไม่จำเป็นต้องกลัวใคร แล้วแม่ชีแค่เนี้ยนะ
ถ้าหากว่า
จะทำอะไรหนูได้
จะทำได้หรือไม่ได้ เรามาลองวัดกันดูก็ได้ เจ้าเด็กเมื่อวานซืน หากแม้เจ้ามีฝีมือ ไม่กลัว ว่าเรื่องจะถึงตัว ไม่กลัวว่าตัวเองจะต้องเดือดร้อนเอาสิ มีฝีมืออะไร ก็โชว์ออกมา แล้วมาสู้กับเราแม่ชี
ได้สิ แน่ไม่แน่เดี๋ยวแก้ผ้าแป๊บ
เฮ้ยทำอะไรอะ
อ้าว
แก้ผ้าทำไม
ก็นี่มันของพิเศษกู
อ๋อผ้าแพรตกใจนึกว่าแก้ผ้าสู้ตัวเปล่า
จะสู้เขานี่ไง
อ๋อ
เอาเถิดอย่าหาว่าฉันรังแกแล้วกันเอาสิวะ
เอาสิ คิดว่าตัวเองเก่ง ก็จงใช้วิชาที่มีอยู่เจ้าเด็กน้อย
อย่าหาว่ารังแกแล้วกันนะ
ระหว่างแม่ชีสุวรรณคีรีกับ เด็กมหัศจรรย์ครับโกมิน
เข้ามา
โอ้โห ของน้องนุ่นนะครับ
มานี่
ของผม
เดี๋ยวกูเก็บให้ มึงสู้กันไปเลย
เข้ามาเลย
เข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่ชีอายุ200 ปีแล้ว
ลองดู
กับเด็กเมื่อวานซืนนี่เนี่ย
โอ้ยของเราตามไป
อ้าวเฮ้ คิดว่าฉันกลัวเธอได้ยังไงฮะ
เฮ้ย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 จับพันแน่
แน่จากไหนวะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ้าว เล่นชักเขยอกันแล้ว
เฮ้ย แรงมหาศาลครับ
เจ้าเด็กน้อยคิดว่าแน่มาจากไหน หากแม้ไม่มีใครสั่งสอนเราแม่ชีสุวรรณคีรีจะสั่งสอนเจ้าเอง
ช้าก่อนเถิดแม่ชี
พบกับณอาสมของฤาษีสุเมธณป่าหิมพานต์แห่งนี้